ครับคุณผู้ชมครับช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เห็นได้ว่าปริมาณของการจองรถนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โชว์รูมหรือว่าที่จากงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับก็มียอดจองรถกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ
อืม
และจากกระแสเนื่องจากกระแสที่รัฐบาลมีการคืนภาษีให้นั่นเองนะครับและจากตรงนี้นะครับก็มีกระแสข่าวความกันนะครับบอกได้ว่าช็อกเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมช็อกอย่างไรนั้นนะครับเนื่องจากว่ามีการทิ้งผ่อนรถคันแรกนะครับก็ผวาบอกว่าจะมีดีมานเทียมขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทำไมถึงช็อกกันเพราะว่า
อืม
จากการซื้อรถคันแรกนะครับเราได้ภาษีจริงแต่ถ้าหากซื้อไปแล้วเนี่ยไม่มีกำลังในการผ่อนในการส่งนี่นะครับหากรถโดนยึดเนี่ยเงินภาษีที่เราได้มาเนี่ยก็ต้องคืนให้กับรัฐบาลไป
อืม ถูกต้องครับใช่ครับ
ด้วยนั่นเองนะครับ
ครับ
และก็เงินที่ได้มาตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจองรถไปแล้วไปขอขึ้นทะเบียนจะได้เงินมาเลยทีเดียวก้อนเดียวก็ไม่ใช่
ครับ
กว่าเราจะได้เงินเนี่ยมันยังมีอีกหลายขั้นตอนที่มันยุ่มยุ่มเยี่ยมเยี่ยมใช่แล้วครับเพราะว่าต้องรอให้รถเนี่ยมีการโอนมาเป็นชื่อเราซะก่อนแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องมีการผ่อนจ่ายค่างวดรถไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับและจากตรงนี้นี่เองเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่พิษณุครับ
ก็ต้องเคลื่อนไหวทางบัญชีอืม ครับเอ่อตรงนี้เดี๋ยว ต้องพูดกันภาพรวมๆก่อน
ครับ
นะครับตอนนี้มันก็ไปโยงเรื่องของปัญหาเรื่องเอ่อหนี้ภาคครัวเรือนนะครับซึ่งในปีนี้ก็ผลสรุปตัวเลขออกมาก็ทางแบงก์ชาติก็รายงานว่าสูงถึง
ครับ
สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับสูงกว่างบประมาณแผ่นดินด้วยซ้ำไปนะครับก็คือเพิ่มขึ้นถึง
ครับ
สิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็น ตัวชี้เรื่องของกำลังซื้อของภาครถยนต์เนี่ยก็คือสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับก็จะมีทั้งจักรยานยนต์ทั้งรถยนต์เนี่ยมียอดคงค้างทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น เก้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับซึ่งสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับที่เห็นได้ชัดว่าการเติบโตของสินเชื่อรถยนต์ที่ผูกโยงมากับการซื้อการขยายตัวของการบริโภคเรื่องรถยนต์ของประชาชนในช่วงปีนี้นะครับมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นมาอย่างชนิดที่เรียกว่าผิดหูผิดตาทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในส่วนนี้ในมุมมองของสถาบันการเงินหลายๆสถาบันนะครับยกตัวอย่างอย่างของกรณี ธนาคารธนชาติ เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการขยายตัวของสินเชื่อรถยนต์ครั้งนี้เนี่ยดูเสมือนหนึ่งว่าจะไม่ใช่เป็นความต้องการที่ จากกำลังซื้ออย่างแท้จริงนะครับเนื่องจากว่าเป็นมาตรการที่รัฐบาลออกมากระตุ้นในเรื่องของนโยบายลดภาษีรถคันแรกเนี่ยนะครับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นตัวกระตุ้นให้คน เกิดกิเลสขึ้นมานะครับอยากจะซื้อเนื่องจากว่าเห็นว่ามีส่วนลดได้ส่วนลดตั้งหนึ่งแสนบาทอย่างน้อยซื้อรถไปใช้หนึ่งคันเนี่ยกำไรละเห็นเห็นหนึ่งแสนบาท
ครับ ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าหลายๆคนที่ตัดสินใจเข้ามาจองรถหรือมาซื้อรถต่างๆเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้มีการประมาณศักยภาพในการผ่อนชำระ
คือซื้อตามกระแส ประมาณนั้นหรือเปล่า
กลายเป็นซื้อเพราะว่าเกิด ความโลภความอยากได้แล้วก็มันเกิดจากสภาวะซึ่งนะฮะจากแรงกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นทางการตลาดก็ดีของแต่ละค่ายรถยนต์รวมทั้งมาตรการต่างๆที่รัฐออกมาประโคมข่าวต่างๆเนี่ยมันก็นำไปสู่การเข้ามาจับจองซื้อรถกันอย่างมากมายมหาศาลนะครับตรงนี้เขาก็เลยมองว่ามันอาจจะมีเป็นลักษณะที่เรียกว่า
ครับ
demand เทียมอย่างที่พูดตะกี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือ demand เทียมก็หมายความว่าเป็นความต้องการที่ไม่ได้เป็นความต้องการอย่างแท้จริงแต่เป็นความต้องการที่เกิดจากการปลุกเร้าหรือการตื่นตามกระแสต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่อย่างทหาร ของธนาคารทหารไทยเนี่ยเขาก็มีการรายงานผลออกมาว่ามีนะครับผู้บริโภค บางส่วนนะครับในการที่เข้าไปจับจองหรือซื้อรถยนต์ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่อง ความสามารถในการชำระหนี้ของตนเองนะครับ
ครับ
มีการนำรถมาคืนมากพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าจำนวนที่คืนมาเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าน่าวิตกนะครับจนนำไปสู่เรียกว่าเกิดปัญหาเขาเรียกว่าฟองสบู่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องซึ่ง ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการพยายามเข้ามาควบคุมดูแลนะครับว่าในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับจะต้องเข้าสู่มาตรฐานในในเรื่องของความสามารถในการผ่อนชำระมีความเป็นไปได้ในการผ่อนชำระนะครับก่อนที่จะมีการอนุมัติสินเชื่อในการเช่าซื้อรถยนต์ออกไปนะครับทีนี้ส่วนหนึ่งมันก็จะมีประเภท non bank นะครับพวก leasing ต่างๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แบงก์ชาติก็วิตกเหมือนกันเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่สามารถที่จะเข้าไปกำกับดูแลได้นะครับเนื่องจากว่าอยู่นอกเหนือจากอำนาจทางกฎหมายนะครับ
ครับ
ก็ต้องฝากดูหลายๆคนนะครับอันนี้ก็จะสามารถเอามาเป็นข้อมูลอ้างอิงได้ว่าการดำเนินการในเรื่องของตลาดรถยนต์เนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับเสมอไปนะครับในบางครั้งการขยายตัวรุนแรงเกินไปเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่จะตามมาในอนาคตได้เช่นกันนะครับ
ครับเอาละครับต่อไปเรามาดูข่าวทางด้าน พรรคการเมืองกันบ้างนะครับ ตรงนี้มีการตั้งพรรคการเมืองใหม่นั่นเองนะครับ โดยทางด้านคุณดำรงพิเดชนะครับก็มีการยื่นเรื่องนะครับให้กับทางกกตนะครับ
ครับ
บอกว่าจะมีการตั้งพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยืมโมเดลของจากพรรคของคุณชูวิทย์นั่นเองนะครับ
พรรครักประเทศไทยอืม
อ่าครับจากพรรคประเทศไทย บอกว่าจะไม่เน้นจำนวนสสนะครับขอแค่ถ้าสมมติว่าตนเองเนี่ยได้เข้าไปก็จะ
ครับ ขอเพียงหนึ่งที่นั่งพอ
หนึ่งที่นั่งพอ แล้วก็จะมีการทำหน้าที่อย่างเช่นคุณชูวิทย์เนี่ยเห็นว่าจากจากการเข้าไปเนี่ยแกมีจุดยืนที่ชัดเจนเลยคุณชูวิทย์
อืม อ่าไปมายมุก เนี่ยมายมุกอย่างเดียวครับ
ครับเน้นอบายมุขอย่างเดียว
ครับ
คุณดำรงก็เช่นเดียวกัน บอกว่าเข้ามาเนี่ย เป้าหมายหลักคือทวงคืนผืนป่าอย่างเดียวเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ ในตรงนี้
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าต่อไปอนาคตเนี่ยถ้าพรรคการเมืองเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนและ
ครับ
ทำในเรื่องที่ตนเองถนัดแล้วก็สามารถที่จะ
แล้วก็รวมๆกัน
แสดงบทบาทได้อย่างเต็มที่ตรงเนี้ยมันก็มีโอกาส ผมเชื่อว่าถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคุณดำรงพิเดชมีสิทธิ์เข้าวินแน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับ
ผลงานต่างๆที่ได้ทำเอาไว้รวมทั้งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นณวันนี้ผืนป่าเราก็ถูกทำลายไปเยอะมันก็ค่อนข้างโดนใจประชาชนนะครับพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ดีในส่วนของการทำพรรคการเมืองเนี่ยมันมันมีองค์ประกอบทางกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับเลือกตั้งมาหนึ่งคนหรือสองคนสามคนก็แล้วแต่แต่ว่าการที่จะปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องมีผู้สมัครให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับตรงนี้ก็จะต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าคุณดำรงวิเดชบอกว่าไม่มีเงินเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
บางทีคนที่จะมาสมัครจะมาเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย หรือจะไปเป็นผู้สมัครให้กับพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็คิดหนักเหมือนกันว่าเออแล้วถ้าเสี่ยงไปเอาเงินลงทุนไปเยอะๆแล้ว
ครับ และพลาดขึ้นมา
เกิดพลาดขึ้นมาทำยังไงใช่ไหม
ครับ
มันอย่างน้อยก็ผมว่าอนาคตอาจจะต้องมี คนที่เข้ามาสนับสนุนน่าจะต้องมีคนบริจาคหรืออะไรต่างๆที่เห็นดีเห็นงามนะครับ
คนที่จะต้องการดูแลสภาพป่านั่นเองนะครับเพราะว่าเหมือนแนวคิดของแกเนี่ยแกก็บอกว่า
อืม
สภาพป่าตอนนี้เนี่ยทรุดโทรมมากแล้วก็จากการที่มีนักการเมืองมีนายทุนต่างๆที่เข้าไปบุกรุกป่าเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างจากกรณีข่าวที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนที่แกยังเป็นอธิบดีอยู่เนี่ยแกจะบู๊มากๆเลยนะครับตรงไหนที่มีการบุกรุกป่าไปการจัดตั้งรีสอร์ทที่แบบผิดกฎหมาย
คือจับไม่เว้นไม่ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น
อยู่ในเขตอุทยาน ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นนะครับจับบุกทำลายอย่างเดียวยึดเอาพื้นป่าของแผ่นดินเนี่ยคืนมานั่นเองนะครับ
อ่า อืม ครับ
จากตรงนี้เนี่ยก็ผมก็มองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มคนที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ที่ที่สนับสนุนแกเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป
คือเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะก็คือแผนหรือนโยบายของทางพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยนี่แทบไม่ต้องอธิบายนโยบายแล้วชื่อ
ครับ
พรรคชื่อพรรคก็ระบุชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องดูว่าถ้าเกิดมีการตั้งพรรคแล้วนะครับการขับเคลื่อนนะครับในส่วนของพรรคเนี่ยเขาจะมีใครที่เห็นดีเห็นงามเข้ามาร่วมสนับสนุนก็คิดว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวคงมี
ชัดเจน ครับ
หลายๆกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มพวกนักอนุรักษ์ป่าต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าคงจะได้ฐานคะแนนเสียงจากกลุ่มนี้ไปไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าโหมโรงมาครั้งนี้ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เสียดายเวลาน้อยเหลือเกินนะครับเวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า